ล้อ แล้วก็ประมาณ10 กว่าคันวิ่งอยู่โรงงาน
6 ล้อ10 คัน10 กว่าคัน
6 ล้อ10 กว่าคัน8 ล้อ10 กว่าคัน
10เท่าไหร่นะ
ประมาณ
15
รวมๆไปแล้วหมด ประมาณ80 คันได้
80 คัน
รถที่เราไม่ได้ใช้อะไรเลย
โอ้โห
รวมทั้งหมดเลยมีประมาณ80 คัน
อันนี้มีขายบ้างไหมเนี่ย
นี่ครับเราติดต่อที่ทางออฟฟิศได้
อ๋อเฮ้ยซื้อรถบัสไหม เนี่ย
ไม่โดนไง
เอาไปบิ้วใหม่ได้เลยอ่ะ มีทั้งหัวลากมีทั้งอะไรหมดเลยอ่ะครบทุกอย่างเลย
นี่ฝั่งนู้นแล้วก็โกดังใหญ่ฝั่งนู้น
โอ้โห
โกดังใหญ่ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนี้ก็มีโอ้โหเต็มไปหมดแล้วก็ออกมาเรื่อยๆ
ที่พัก คือแบบเยอะมากเลยอ่ะ นี่คันหนึ่ง อู้
ดูแค่ท้ายก็ยังสวยอะพี่คันนี้จะมีคันนี้กับคันนั้นในที่สวยแต่ว่าคันนี้เขาปิดไว้ เอาผ้าคลุมข้างหน้าไว้
ผ้าคลุม
ไม่ได้
ใส่ไฟท้ายข้างหลังใส่สปอตไลท์ข้างหลังอ่ะ อย่างเด็ดเลยอ่ะ เฮ้ยคันนี้ขัดยางไว้แล้วคันนี้ล้าง แต่ก็สีก็อาจจะลอกอ่ะ
โอ้โหพี่วิ่งทั้งวันทั้งคืนเนาะ
โอ้ อันนี้เป็นเครื่องเนี่ยเขาเรียกเครื่องกลาง เนี่ยเขาเรียกรุ่นเครื่องกลาง
เอาเครื่องมันอยู่นี่เหรอ
ใช่ อันนี้เครื่องกลางมันมีเครื่องกลางเครื่องหน้ากับเครื่องหลังรถบัสมันจะมีอยู่3ที่ ที่ก็ใส่เครื่องกัน อันนี้คือเครื่องกลางเขาเรียกเครื่องกลางเครื่องมันจะอยู่ตรงกลางเนี่ยตรงเนี้ย
อืม
ใช่เพลามันก็อยู่ประมาณสั้นๆเนี่ย แต่ถ้าเป็น8 ล้อ เพลามันจะกลับมาด้านหน้า เพลามันจะมาจากข้างหลังมาด้านหน้าเนี่ยมาหาล้อตัวนี้
เพราะว่าเครื่องมันอยู่หลัง
ใช่
เกียร์มันอยู่หลัง
ใช่ มันก็จะเป็นระบบของ รถทัวร์
ไม่ใช่เข้ามา
มันก็จะเป็นระบบของรถทัวร์รถบัส
โอ้
สุดทุกคันน่ะ
แม่ทั้งหมดเขามีกี่คันนะ พี่เสียบัสมีกี่คันนะทั้งหมด
นับไม่ถูก ประมาณ100 คันเอาตีประมาณ
ประมาณ100 คัน
ทั้งรถหัวลากทั้งรถบัส รถ
อ๋อไม่ได้ไม่มีไม่ได้ไม่ใช่ว่ามีรถบัสอย่างเดียว
อันนี้ 18 คัน
เฉพาะรถบัสนี่18 คัน
8 ล้อ
8 ล้อแบบนี้นะ
ใช่
อ๋อสุดจ้า
ก็ที่เด็ดๆก็คือนี่แหละนี่2 คันนี้ ที่เด็ด ดูหวอ แค่ข้างเดียวก็ ครึ่งแสน เอาถ้าอันนี้ก็น่าจะเป็นเบอร์8นะเสียบัสเนาะ8 ครึ่งไหม8 ครึ่ง3 สาย
แต่ขึ้นเจ็ดอะไร
แล้วก็7
ก็เรียงจากใหญ่ไปเลย
เปิดฟังเสียงได้ไหมนิดหน่อย เขาให้เปิดเขาว่าไหม
ก็นิดหน่อยไม่เป็นไร
นิดหน่อย เอานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอยากฟังเสียงหมอ เขาดูนะแค่สะกิดนะเนี่ย ยังไม่สุดเลย ไอ้นี่แค่สะกิดเฉยๆใช่ถ้าสุดมันจะ ยาวกว่านี้ไอ้นี่แค่เราสับสวิตช์ขึ้นแล้วก็เอาลงคืน
หลายตัวมันดังมากเลยพี่
ใช่ โห
ช้า
เฉพาะนี้ก็ครึ่งหมื่นแล้วมั้งเอ้ยครึ่ง
ครึ่งแสน
5-6 หมื่นแล้วเนี่ยครึ่งแสนแล้วเนี่ย
เฉพาะข้างหน้าเนาะ
เฉพาะแค่ข้างหน้าเนี่ย
โอ้ยอย่าว่าครึ่งแสนเลยพี่
วอ
ไม่เฉพาะแค่ข้างหน้าเนี่ยนะโอ้100,000ไปนี่ เฉพาะ
ถึงไหม
มัน ผมทำเครื่องเสียงก็ไปประมาณ200,000กว่าบาทรวมเครื่องเสียงประมาณ500,000
เครื่องเสียงอย่างเดียว เฉพาะข้างนอก
ใช่
ไม่รวมข้างใน
ไม่รวมข้างใน
โอ้โห
นอกในเนี่ยประมาณเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ500,000กว่าบาท
นอกในเฉพาะเครื่องเสียง500,000
ไปเรื่อยๆไงพี่ เราบูรณะไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อย
จัดจ้านในย่านอยุธยาเลย
ที่เด็ดของอยุธยา
ใช่ที่เด็ดเลยไหมเสี่ยบาสอยุธยาที่เด็ดเลยใช่ไหม
ๆก็
มี
ถือว่าขึ้นชื่ออยู่
ขึ้นชื่ออยู่ใช่ครับเพราะว่าเราก็ติดตาม
ขึ้นชื่ออยู่ น้ำเนี่ย
โอเคครับขอบคุณครับนี่ครับ เสี่ยบาสซื้อน้ำมาให้
เสี่ยบ้านก็ทำรถทัวร์อย่างเดียวหรือว่ามีรถอื่นด้วย
ก็ รถทัวร์แล้วก็ จะเป็นหัวลาก
หัวลากทั้งหมดมีกี่คัน
แต่ว่าของผมเองประมาณ15 คันได้
15 คัน
โอ้โห
เพราะมันจะที่บ้านนี้จะเป็นแบบ
ครอบครัว
ครอบครัว
ธุรกิจครอบครัว ของ
แล้วรวมทั้งหมดรวมได้ไหมถึง100ไหม
ถึง
100 กว่า
ก็คือของเสี่ยบาสก็ต่างหาก
ใช่
ของพี่ชายก็ต่างหาก
ครับก็คือ
ของน้องก็ต่างหากอย่างนี้บอก
จะเป็น ทางพ่อ
อ๋อ
พวกอาอะไรอย่างคันนี้ก็เป็นของผม
ของเสี่ยบาสรถบัสกี่คัน
คันนู้นก็ ของอาของผมรถแอร์8 ล้อประมาณสัก3 คัน
3 คันคือของเรา
ใช่ครับ
อ๋อนอกนั้นก็ของพี่ของ
ล้อ อา
อาของญาติพี่น้องอะไรประมาณนี้
ใช่ มีญาติพี่น้อง
พูดง่ายคือธุรกิจครอบครัว
ใช่
แต่เป็นหจก.
ใช่
นฤมิตทั้งหมด
ใช่
โอ้โห ถือว่าสุดมากเลยนะครับ
สุด
แต่วันนี้ฟังเสียงไม่ได้ใครอยากฟังเสียงก็จ้างไปนะครับ ใช่ไหม
ใช่
ใครอยากฟังเสียง
ร้องคาราโอเกะได้อะไรได้หมดเลยนะ
ได้
หมด ทุกอย่างเลย
เที่ยวได้เที่ยวด้วยร้องเพลงด้วยสนุกสนาน
ได้
เด่นด้วย
ได้นะ
เข
มีเสาให้เต้นด้วยอ่ะ
ตเนี่ย เพราะว่าเรา ผมก็ติดตามอยู่นะรถบัสของนฤมิตก็แอบดูประจำแต่ไม่ค่อยได้คอมเมนต์ คือเราแอบดูประจำก็พอดีมา อยุธยาพอดีมาดูตรงไอ้เรือล่ม ก็เลย ทักหา ทักหาค้นหาดูในเพจเสร็จที่ใครว่าเจ้าของรถเนาะก็เลยเห็นโพสต์ล่าสุดที่ไปที่ไลฟ์สดอะ
ครับ
ไปน่าจะหาดเจ้าหลาวหรือเปล่า
มา น่า
ก็เลยทักมาหาเสี่ยบาสนะครับได้มาชมที่อู่ครับ คงเดินวันนี้คงจะเดินไม่หมดดอก
ไม่หมดหรอก
เยอะมากสีอะไรนี่คือเก็บอยู่ที่อู่ที่นี่ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ก็ถ้าเป็นพวกสีแบบเก็บเล็กๆน้อยๆเราก็จะให้ช่างมาทำ
อ๋อให้ช่างมาทำที่นี่เลยสะดวกสบายที่นี่
ใช่
ซ่อมบำรุงก็
ก็ที่นี่
อยู่ที่นี่เลยระบบไฟอะไร
ใช่
ก็มาที่นี่หมดเลย
ใช่
สติกเกอร์นี่ช่างไหนครับ
ช่างโง่ครับ
ช่างโว่
ครับ
โอ้โหทั้งคันเลยไหมครับสติกเกอร์
พันเลย
อันนี้เขาตัดสดหรือว่าไงพี่
ก็
ตัดด้วยคัตเตอร์
อ่า <laughs>
รู้อยู่อ้าว
มือเลยใช่ไหม
อันนี้ตัดด้วยมือเลยไหมครับช่าง
ครับ
โอ้โห
เขาก็จะเป็นแบบพวก อย่าง พวกนี้ก็จะเป็นคอม
อ๋อ
โอ้โห
ส่วนที่เหลือพวก background เขาก็จะเป็นตัดสดด้วยมือ
ตัดสดกันเลย แล้วพวกนี้ก็ตัดสดใช่ไหมพี่
อย่าบอกนะว่าใช้ครอสดิจิตอล iPad
ครับ
โอ้โห มองแป๊บเดียวผมก็รู้แล้วครับ สุด
มองยังไงพี่
อ้าวก็นี่ไง คือเรามองง่ายๆคือ mix
อืม
ถ้าเป็น mix มันจะเป็นอีกถ้าเป็น mix เดิมๆแบบแต่ก่อนเนาะพูดง่ายๆก็คือใช้เป็น mix สไลด์
ใช่
อืม
แต่นี้ใช้ XA เนี่ยไง
ใช่ครับ
ตัวนี้เพราะว่าเราเล่นเครื่องเสียงเราก็รู้อยู่ว่า mix ตัวนี้เป็น mix อะไร มันก็จะเป็น mix ดิจิตอลเลยครับโอ้โห เครื่องเล่น ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ
จอ Android
Android
ครับ
ก็คือจะ โชว์ข้างบนอันนี้น่าจะเป็นกล้องวงจรปิดหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม กี่ที่
สามสิ
3
บนสองล่างหนึ่ง
บน2ล่าง1ไม่รู้อะใครเต้นยังไงใครทำอะไรกัน
รู้หมด
รู้หมดครับ <laughs> กล้องวงจรปิด นี่ก็จะเป็น
อันนี้ JD ครับ
บูธดีเจคันนี้น่าจะเป็นแบบ
เฮ้ย DJ
ไปนี่ต้องก่อนเขาใช่ไหม อันนี้เป็นอะไรนี่ตัวนี้
ก็เป็นจอกล้องเหมือนกันนะพี่มันจะแยกกัน
อ๋อ แล้วสวิตช์มีอะไรบ้างนี่โอ้โห
ระบบไฟทั้งนั้นเลย
นี่คือระบบไฟทั้งหมดเลยใช่ไหม power ใช้กี่ตัวครับ
power เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5
มาดูตัวนี้
9 14ตัวไปแล้วครับ
14ตัว
ครับเป็นตัวว่าเป็น class D ไงพี่
คาร์ดดีครับ ซับอย่างเดียวตัวนี้เป็นระบบเล่นไฟ
ครับ
เนี่ยตัวนี้ เป็นแบบ พูดง่ายๆเหมือนแบบเวทีอ่ะงานเวทีอ่ะแต่เอามาอยู่ในรถบัสอ่ะ
ครับ
ถือว่าสุดอ่ะ แม่ ใช้ครอสตัวนี้เลยนะ
ครับ
สุดเกิน ใช้หม้อแปลงกี่ตัวครับนี่
เป็นหม้อแปลงใช้หม้อแปลงสองลูก
สองลูก
แต่อันนั้นผมแปลงเป็นไฟ12หมดแล้ว
ไฟ12แปลงเรียบร้อยแล้ว
ครับ
โอ้โหสุดจัดอะ
แต่สวยอ่ะ
โอ้โหหมดราคาเอา
เฉพาะภายในพี่ ตีราคาได้ไหม
เขาจะทำมาจาก
จากที่อู่อันนี้อู่ไหนครับ
ที่อู่ต่อ อู่มีแสงหน่อยสิ
ที่ไหนนะ
มีแสงหน่อย
มีแสง
ครับราชบุรี
ราชบุรี มันมีหลายอู่ไงเพราะว่าต่อรถบัสมันก็มีเยอะ เยอะมากเลย
อู้ปลูกต้นไม้ก็มีได้เอา
ไอ้นี่อะไรเป็น
ก็พวกสวิตช์เครื่องเสียง
ก็คือเราเปิด
ครับ
อ๋อเปิดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่พี่
อ๋อคือเราแปลงจากสวิตช์
อันนี้จะเป็นพวกสวิตช์พวกไฟโชว์ในรถอะไรพวกนี้จะเป็นพวกสวิตช์เครื่องเสียงหมด
แบบนี้ อันนี้ ไฟจิ้งจก อะไรจิ้งซอ
จิ๊กซอว์
จิ๊กซออ๋อไฟจิ๊กซอไฟเพดาน
ครับ
ไฟข้าง โอ้โห อยู่ในสวิตช์ตัวนี้เลยรถบัสเขาฮิตกันนะครับ อันนี้ไฟผ่าหมากทำไมเยอะจังอะ
จะเป็นพวกไฟเลน เขาจะทำแบบพวก ไฟเลนไฟเทคในรถ
อ๋อ เปิดในวิบวับเลย กดปุ๊บก็ ดูดิ วัดโวลต์1 2 3 4 5 6มีคอร์สตัวนั้นอีก สุดอะถือว่าสุดอะ
พูดจนผมพูดไม่ออกอะ
อันนี้ก็จะเป็น
เกิน
สวิตช์แยกทีวี
ใช่ครับ
สวิตช์แยกทีวีสวิตช์แยกเครื่องเล่นเครื่องเสียงเราจะกด1 2 3 4ถ้าคนอยู่รถบัสก็
อืม รู้
รู้ครับ <laughs> รีทาร์ดใช้ได้เหมือนเดิมไหม
ใช้ได้เหมือนเดิมครับ
1 2 3 4
ครับ
เหมือนเดิม
เฮ้ยรีถาดเนี่ย1 2 3 4
ก็คือเราไม่ต้องเหยียบเบรกไง แต่ก็เหมือนพูดง่ายๆเหมือนช็อปเบรกเนาะ
ใช่ครับ
รถทั่วไปแต่รถทัวร์เขาจะใช้ถ้าเป็นพวกแกนเนียเขาจะใช้
อืม
retard
อืม
แก๊ก 1แก๊ก2แก๊ก3นี่แบบไม่ต้องแตะเบรกเลยหัวทิ่มอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
นี่คือเบรกเขาเรียกเบรก
ก็เหมือนช็อปเนาะ
ใช่เหมือนช็อปแต่เขาไม่ได้เรียกช็อปไงเขาเรียก retard
อืม
ภาษารถบัส
อย่างช็อปครับอย่างช็อปเบรกเขาต้องกดปล่อยกดปล่อยเราสามารถกดค้างได้เลย
ใช่ อันนี้กดค้างได้เลย กดปุ๊บมันจะดึงบืดแก๊กหนึ่งมันก็ยังพอประคอง
ใช่ครับ
แก๊กสองก็เริ่มดึงอีก
เริ่มดึง
แล้วเบรกเนี่ยจะไม่ค่อยได้เบรกเท่าไหร่ ที่ถาดมันจะมาดีกว่า
อืม
เผื่อคนไม่รู้เนาะแต่ถ้าคนรู้แล้วก็
ผมยังไม่รู้เลยพี่
แต่ถ้าคนไม่รู้แล้วก็เงียบเนาะ <laughs> แบบคนไม่รู้ไง ว่า retard คืออะไรยังไง
ผมยังไม่รู้ไง
ก็ใช่ไง
แล้วผมถึงถามไง
สุดยอดนะ
อืม
ไว้เล่น
แบตไม่มีมันก็เลยไม่ติด
อันนี้คือ วันนี้เรามารีวิววันนี้ระบบยังไม่ได้เต็มนะยังไม่ได้ครึ่งที่เปิดระบบ
ใช่
ทั้งหมดเลย นะครับ ถ้าใครอยากรู้อยากเห็นแบบระบบเครื่องเสียงหรือว่า อะไรก็ จ้างไปแล้วกัน เนาะตามนั้นดีกว่า
ครับ
แต่ถ้าอยากมาดูมันก็ มันไม่เต็มที่เนาะพูดง่ายๆก็คือตรงนี้ก็เกรงใจเขา ถามว่าเปิดได้ไหมมันเปิดได้แต่มันไม่เต็มที่แต่ถ้าเราไปเที่ยวเต็มที่แน่นอน
ครับ ครับ
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ได้ครับครับสวัสดีครับ